สบายดีเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะโอ้ย <laughs> ยังบ่ทันได้กินจำตกแล้วเนาะเอ่อกับ อี พี พิเศษเนาะ อี พี นี้ก็สิมาแนะนำเนาะหรือว่าสิมากินหอยนางรมเนาะแบบเออสดๆที่ว่าเจ้าของผู้ขายเพิ่นนั่นเอาหากเอามาส่งให้เมื่อกี้นี่เนาะเออนี่เพิ่นก็ตื้มให้หลายเติบเนาะอืมอู้อยู่ <laughs> ตกไปแล้วเนาะนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวเราสิไขเบิ่งนำกันว่าสิใหญ่แท้บ่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะโอเค และในนี้เนาะเพิ่นก็แถมนี่มาให้แหน่ใจดีเพิ่นมาแถมเครื่องเคียงมาให้มีอ่าเกี๊ยวผักบัวเนาะแล้วก็มะนาวมีแจ่วซีฟู้ดแล้วก็มีพริกเผานี่แล้วก็ใบกระถินเดี๋ยวเราสิแกะหอยก่อนเนาะโอเคอ่ะแล้วเราก็สิลองมาแกะหอยเบิ่งเนาะอุ้ยยังสดๆเลยลองเบิ่ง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 อุ้ยนี่เห็นบ่จะได้ประมาณนี้เนาะอืมนี่ตัวประมาณนี้อืมเนาะเดี๋ยวเบิ่งลองเบิ่งแกะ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 โอ้ยยังมีน้ำอยู่เลยอุ้ยอยู่ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเปลือกมันแล้วออกแล้วเดี๋ยวแกะแล้วเราจะให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะเออมันอาจจะใช้เวลาแน่เนาะโอเคโอ้ยหักเปลือกหักเนาะโอ้เพื่อที่ได้กินแต่ละตัวนี่ยากเติบนี่ประมาณนี้เนาะเออตัวประมาณนี้แหละเฉลี่ยกับซ้ำๆกันกับพอดีคำเนาะแกะได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวละเนาะเราสิแกะอีกจักหน่อยเดี๋ยวเราสิกินให้เบิ่งเนาะว่าสิเป็นจังไดเด้อเนาะอ่าอ่ะหลังจากที่เราแกะแล้วเนาะโอ้ยมือบาดมือเนาะเพื่อที่ได้กะแสนลำเค็ญกะหนักเติบเนาะคันสำหรับผู้ที่บ่เคยแกะโดยเฉพาะแม่นข้าพเจ้านะบ่เคยแกะจักเทื่อนะหอยอันนี้เนาะมีแต่เคยกินจวดโลดเนาะอยู่ร้านเนาะเออหน้าตาก็สิได้ประมาณนี้แหละนะนี่นี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิจับกล้องปิ้นมาให้เบิ่งเนาะว่ามันเป็นจังไดเนาะโอเคนี่อ่านี่ก็คือผลงานที่เราแกะเนาะโอ้โหมือกับเจาะมือไปหน่อยนึงเนาะนี่คือหอยที่เราแกะเนาะอ่าแล้วก็เครื่องเคียงที่ให้มานะประมาณนี้ต่อไปเราก็จะได้จวดเลยเนาะเนื่องจากพื้นที่เขามีจำกัดแน่เนาะ <laughs> ก็ตั้งกล้องนี่นี่เออเมื่อกี้ก็ได้เห็นไปนะเนาะเราสิมาจวดลองซีมเบิ่งเนาะอืมตัวใดเนาะอืมอืมเฮ็ดแบบบานๆนี่แหละเนาะอืมพริกเผาซีฟู้ดแล้วก็หัวผักบัวเนาะหัวผักบัวใส่แล้วก็มะนาวเนาะลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดอืมโอ้ยน้ำลายย้อยท่าละอืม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 เป็นจังไดบ่เนาะอืม อืม อืม อืมครับ ลองมึงเนาะลองมึงเนาะ ตัวหนึงอย่ามันหูรสชาติ อืมเอาก่อน ใส่พริกเผาเน้นๆนี่พริกเผา เจียวซีฟู้ด เนาะ หยิบนี่ใส่ มันกรอบๆใหม่ๆเลยนะเครื่องเคียงเพิ่นเนาะคักๆๆอืมเมื่อกี้เราลืมกับอันน่ะ อันนั้นเนาะ นี่โอ้งามเข้าตา นี่เนาะ ประมาณนี้อืมโอ้ยโจ มันออกเลย อืม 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 เนาะ อืม อืม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะอืม หอยนางรมก็โอเคแซ่บแซ่บ อืม แซ่บอยู่ถ้าใครสนใจอยากซื้อเนาะ ติดต่อทางสหายซิดได้เลยเนาะเดี๋ยวสิแท็กซื้อ Facebook นำโพสต์นี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวติดต่อไปหาเพิ่น ราคาโลหนึ่ง ยี่สิบห้าพันกีบเนาะอืมโลหนึ่งอาจจะได้อยู่ประมาณสิบหรือสิบเอ็ดตัวครับตัวใหญ่เนาะคันตัวกลางประมาณสิบห้า สิบหกตัวเนาะฝากไว้ก็แล้วกันได้เนาะใครสนใจติดต่อสั่งหาเพิ่นได้เลยเนาะ